ยินดีต้อนรับสู่บ้านตองห้าค่ะเด็กๆทุกคน
ฟินิกซ์เสียงอีสานเตรียมพบกับก้าวสำคัญของฟีนิกซ์ทั้ง สิบหก คนกับการเดินทางไปเยือนบ้านตองห้าเป็นครั้งแรก
ต้องมีตัวอย่างให้ลำให้น้องดูก่อนไหม
ละห้าสิบปีหมอลำเสียงอีสานกับลูกหลานบ้านตองห้า
การกลับมาที่ยิ่งใหญ่ของหมอลำคณะเสียงอีสานพร้อมกับอนาคตที่ยิ่งใหญ่ของเราทุกคนรออยู่ แต่ ถ้าไม่ได้ไปต่อ ก็ไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ต
และพบกับคลาสเรียนที่จะมาทดสอบเสียงร้องของน้องๆทั้ง สิบหก คน
ฉันเพิ่งรู้การทำใจ มันช่างยากเย็น
แม้นเสียงหาเขา
ได้พ่อ เป็นของเล่นผู้ใด
และความกดดันกับกติกาการโหวตเพื่อนในบ้านจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
อ่ะในเมื่อวันนี้เราได้คนที่ ดีที่สุดแล้วเราก็ต้องมา โหวต คนที่ ทำได้ไม่ดี ที่สุดในวันนี้
เฟลนิดนึง
ทำไม
เพราะเรารู้สึกว่าพวกเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้
ใครจะฝ่าด่านภารกิจสุดหินในครั้งนี้ไปได้วันศุกร์นี้ ห้ามพลาด ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการน้ำดื่ม ดี อาร์ Drink นีออน นัชยาคลินิก Beauties in Good Hands ขนมปังโกเบรดอิ่มคุ้มเต็มคำผงปรุงรสฟ้าไทยเติมความสุขทุกความอร่อย ขอขอบคุณบ้านสวยๆบรรยากาศน่าอยู่จากโครงการศุภาลัยปาล์มวิวสันตพลและโครงการศุภาลัยเลคแอนด์พาร์คอุดรธานี